เด้อโอ้สมควรเลยนี่นะเชือนตเชือโตูชืตูชือูตเอาไปตายแช้เออชือตล้อนะเออฝันนึรดิแต่รก็ได้งายกับไปอ้อปลัวนะเยอะ 好，嘿嘿。

เออแกงแกงขุมตัวหอกเอาสิเบื้งูนะเออกินเขางนี่เกินกับตัวหอกกินกับตัว aka urucinot an atnkdeu lakoa องไรเขาเลี้ยงอืมใส่นี่ป่ะใส่ก็ที่นมำทั้งน้อว